ล่าสุดทางรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐได้มีโอกาสเดินทางเยือนจีนอย่างเป็นทางการนะคะก็ได้พบปะกับรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนด้วยค่ะซึ่งทางรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนก็ได้ตอบรับคำเชิญของสหรัฐนะคะในการที่จะหาโอกาสเดินทางเยือนสหรัฐในโอกาสที่เหมาะสมต่อไปด้วยในขณะเดียวกันค่ะการเดินทางเยือนจีนในรอบห้าปีของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐครั้งนี้ค่ะก็ได้มีโอกาสพบหารือกับประธานาธิบดีสี จิ้นผิงด้วยนะคะซึ่งทางผู้นำของจีนก็คาดหวังว่าการหารือกันในครั้งนี้ค่ะจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาที่อาจจะมีปัญหาข้อขัดแย้งเกิดขึ้นหลายเรื่องด้วยกันนะคะนอกจากนี้ผู้นำของจีนยังย้ำด้วยว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองรัฐจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงใจต่อกันเสมอแล้วก็เคารพซึ่งกันและกันด้วยค่ะ นายแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐค่ะได้มีโอกาสเข้าพบกับประธานาธิบดีสี จิ้นผิงที่กรุงปักกิ่งของจีนนะคะซึ่งการเจรจาระหว่างบลิงเคนในการเยือนจีนครั้งแรกในรอบ ห้า ปีค่ะในฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐในครั้งนี้กับประธานาธิบดีสี จิ้นผิงเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นหรือว่าตรงกับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยนี่เองนะคะทางสำนักข่าว เอ เอฟ พี ได้รายงานค่ะเป็นการรายงานอ้างสำนักข่าว ซี จี ที เอ็น สื่อทางการจีนนะคะที่รายงานว่าประธานาธิบดีสี จิ้นผิงของจีนเนี่ยได้ระบุกับรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนะคะก็หวังว่าการเดินทางเยือนจีนครั้งนี้เนี่ยจะช่วยสนับสนุนเชิงบวกในการปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนแล้วก็เห็นว่าการปฏิสัมพันธ์กันระหว่างรัฐควรอยู่บนพื้นฐานของการเคารพซึ่งกันและกันและความจริงใจต่อกันเสมอด้วย ผู้นำจีนได้ย้ำด้วยนะคะว่าการเดินทางเยือนจีนในครั้งนี้ของสหรัฐจะช่วยสนับสนุนเชิงบวกในการทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐนั้นมีเสถียรภาพในขณะที่จีนกับสหรัฐก็มีความคืบหน้าในหลายประเด็นนะคะในระหว่างการเจรจาหารือกันในวันนี้ซึ่งฝ่ายจีนนั้นแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนค่ะทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องกันที่จะปฏิบัติตามความเข้าใจร่วมกันที่ประธานาธิบดีโจไบเดนและผู้นำของจีนได้บรรลุความเห็นพ้องกันที่บาหลีนะคะ สำหรับการหารือร่วมกันระหว่างผู้นำจีนและรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐค่ะก็เกิดขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้วันเดียวนะคะทางรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเนี่ยก็ได้ไปพบหารือกับนายหวังอี้ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมาธิการกลางด้านการต่างประเทศแล้วก็ยังได้พบหารือกับนายฉินกังรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนด้วยค่ะซึ่งการหารือก็ครอบคลุมในหลายด้านนะคะกินเวลาไปกว่าเจ็ดชั่วโมงเลยทีเดียวซึ่งถือเป็นการเดินทางเยือนจีนอย่างเป็นทางการของบลิงเคนที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐเยือนจีนเป็นครั้งแรกในรอบห้าปีค่ะท่ามกลางบรรยากาศของความสัมพันธ์ที่ผ่านมาที่เราจะเห็นว่ามีปัญหาความขัดแย้งกันเกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีของไต้หวัน ทางนายหวังอี้ออกมาระบุนะคะว่าสาเหตุของปัญหาเนี่ยก็คือการที่สหรัฐเข้าใจจีนอย่างผิดๆมาตลอดค่ะในขณะที่บลิงเคนก็ย้ำนะคะถึงความสัมพันธ์ของการเปิดทางการสื่อสารกับจีนให้มากขึ้นโดยถือว่าการเจรจาระหว่างกันก็จะก่อให้เกิดประโยชน์ในทางที่ดีขึ้นด้วย ในขณะที่ฉินกังค่ะ รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะคะออกมาระบุว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐนั้นลดถอยลงมาจนถึงระดับที่ต่ำที่สุดค่ะนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เลยทีเดียวนะคะแล้วก็เห็นว่ากรณีของไต้หวันนั้นเป็นเรื่องสำคัญของผลประโยชน์หลักของจีนและเป็นเรื่องสำคัญมากที่สุดที่สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐได้ค่ะ ในขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนะคะระบุว่าการหารือระหว่างแอนโทนี บลิงเคนกับนายฉินกังเป็นการหารือกันแบบตรงไปตรงมาและสร้างสรรค์และยังเห็นชอบที่จะเพิ่มเที่ยวบินโดยสารระหว่างกันให้มากขึ้นด้วยนะคะนอกจากนี้นายฉินกังรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนเองก็ยังเห็นชอบที่จะตอบรับคำเชิญของรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐค่ะในการเดินทางเยือนสหรัฐโดยจะกำหนดเวลาที่เหมาะสมของทั้งสองฝ่ายในโอกาสต่อไปค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN ข่าวค่ำนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยค่ะ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการข่าวสดๆ รวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจด้วยค่ะ